วันนี้นะคะพบกับเจ้าสวีฟนะคะ น้องคันนี้ราคาน้องอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ น้องเป็นรถปี 2016 นะคะ น้องเป็นตัวทรายนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นสวิฟนะคะ เป็นโฉมหน้าเก่านะคะ ส่วนโฉมหน้าใหม่นะคะ เราก็มีเช่นกันค่ะ ตัวนั้นน้องจะเป็นรถปี 2021 นะคะ ราคาอยู่ที่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจนะคะ คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามน้องแฟงได้ค่ะ ที่เบอร์ 0613677844 นะคะ น้องสวิฟคันนี้นะคะ เป็นโฉมหน้าเก่าเป็นรถปี 2016 นะคะ ตัวนี้นะเลขมาอยู่ที่ 100,000 เท่านั้นค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 4-5,000 นะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลย หรือใครนะคะที่เครดิตดีนะคะ สามารถถือแบงค์10มารับรถได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะคะ ซื้อได้หมดเลยนะคะ และรถคันนี้นะคะ จอดอยู่ที่ร้านสามเหลี่ยมออโต้จังหวัดขอนแก่น ร้านตั้งอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่ติดอุโมงค์เส้นทางไปเซ็นทรัลนะคะ ลูกค้า ร้านเรานะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นของทุกวันสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากรับรถภายในวันนะคะ รบกวนให้มาช่วงเช้านะคะ แนะนำให้มาช่วงเช้านะ เพราะว่าทางร้านเรานะคะ จะได้มีเวลาเตรียมรถให้ลูกค้านะคะ หรือใครนะคะที่อยากดูเงื่อนไขการออกรถนะคะ สามารถทักมาหาน้องแฟงได้นะคะที่ @123b นะคะ แจ้งว่าสอบถามรถกับน้องแฟงนะคะ เดี๋ยวให้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะคะ น้องคันนี้นะคะมาพร้อมสีสุดพิเศษนะคะ ลูกค้าได้สีมังคุดสีม่วงสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้แต่งสติกเกอร์มาให้นะสวยๆนะคะ ราคาประหยัดนะแค่ 200,000 กว่าบาทนะคะ ไฟหน้ายังเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนมาให้นะคะสวยๆไฟหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าสีดำตัดกันกับสีตัวรถแบบนี้นะ ด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบคันนี้อย่าลืมแคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนนะคะ ส่วนตัวล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานตัวล้อสีเทาแบบนี้นะคะ ยางขัดเงามาให้ใหม่ๆแบบนี้เลย ตัวกระจกสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวติดกระจกมาให้เรียบร้อยนะคะ กันสาดก็มีมาให้เช่นกันค่ะ ส่วนภายในตัวนี้นะคะ บอกเลยนะว่าน้องได้มาเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าได้เบาะหนัง เกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ตัวนี้แอร์เย็นๆนะคะ เป็นรถเก๋งเล็กนะคะ สวยๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสวีฟนะคะ เป็นโฉมหน้าเก่าสีม่วงมังคุดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ส่วนตัวด้านท้ายน้องคันนี้นะคะ ได้ไฟท้ายแบบฮาโลเจนมาให้นะคะ ได้ไฟท้ายฮาโลเจนมาให้สวยๆนะคะ ใครที่ชอบนะคะ หรืออยากดูภายในล้อเพิ่มเติมนะคะลูกค้าอย่าลืมแคปหน้าจอให้ติดทะเบียนรถนะคะ แล้วทักมาที่บ้านเขียวค่ะ ที่ @123B นะคะ พวงมาลัยน้องคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ หน้าจอ มีแบบเป็นวิทยุมาให้นะคะ ตัวนี้หน้าจอเดิม หากลูกค้าอยากได้หน้าจอเพิ่มหรืออยากให้ทางร้านติดให้เพิ่มเติมนะคะ ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยว ติดเพิ่มให้นะคะ ส่วนน้องคันนี้นะคะ เป็นแบรนด์มิตซูนะคะ เป็นมิตซูบิชิมิ แอคทาร์นะคะ เป็นตัว 4 ประตูนะคะ ลูกค้าเป็นเก๋งแบรนด์รองเช่นกันนะคะ ราคาวันนี้จะอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้จะผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เครดิตดีนะคะ ลูกค้าก็ ฟรีดาวน์ได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ หรือใครที่ไม่ชอบสีขาวนะคะ ทางร้านเรายังมีสีอื่นอีกนะคะ ใครที่สนใจอยากได้สีอื่นนะคะ ลูกค้า ทักเข้ามาแจ้งได้เลยนะคะ หรือคอมเมนต์ว่าสนใจรถสีไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ ตัวนี้นะคะน้องมาพร้อมสีขาวทั้งคันนะคะ ลูกค้า ตัวกระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าสีดำมาให้นะ ตัดกันกับสีตัวรถแบบนี้เลย ใครที่ชอบคันนี้แคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนได้เลยนะ ไฟหน้ามาพร้อมไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยสำหรับเจ้าแอคทาร์คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ตัวล้อได้เป็นล้อกระทะนะคะ ยางขัดเงามาให้ใหม่ๆแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวน้องมีติดกระจกมาให้นะคะ ส่วนขออภัยค่ะ ไฟเลี้ยวน้องมีติดด้านข้างมาให้นะ ตัวกระจกได้เป็นสีขาวมาพร้อมก้านดำ ตัดขอบกับสีดำนะคะกันสาดมีมาให้สวยๆนะคะ ตัวนี้มีกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นแอคทาร์นะคะ เป็นมิตซูบิชิแอคทาร์นะคะ เป็นตัว 4 ประตูนะคะ น้องเป็นตัว 4 ประตูนะคะ พวงมาลัยมีมาให้หน้าจอก็มีมาให้นะคะ สนใจแคปหน้าจอแอดบ้านเขียวได้เลยค่ะ ภายในน้องคันนี้เป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้า น้องมาพร้อมโทนสีดำนะคะ ตัวด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายแบบฮาโลเจน ตัวนี้จะเป็น 4 ประตูนะคะ เป็นตัวซีดาน ส่วนสวิฟเป็น 5 ประตูนะคะ สนใจรุ่นไหนแบบไหนนะคะ คอมเมนต์เข้ามาและทักเข้ามาที่บ้านเขียวได้เลยค่ะ ที่ @123B นะคะ ชื่อแอดว่าพจกป๊อปอายนะคะ สวยๆแบบนี้เลย หรือใครนะคะที่อยากได้เป็นรถแบรนด์อื่นนะคะ หรือมองหารุ่นอื่นไว้นะคะ ทางร้านก็มีนะคะ ตอนนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่เยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nissan X-Trail นะคะ หรือว่ารถไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ทางร้านสามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นได้นำมาจำหน่ายแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองสภาพป้ายแดง รับประกันศูนย์เหมือนป้ายแดงนะคะ และมีรับประกันโครงสร้างประกันเครื่องเกียร์นะคะ เข้ามาดูที่ร้านสามเหลี่ยมออโต้ของเราได้เลยนะคะ ทางร้านเรานะคะมีรับประกันให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์หรือรับประกันศูนย์ให้สูงสุดถึง 3 ปีนะคะ และที่สำคัญนะคะ ร้านเรานะคะมีรับประกันรถทางร้านทุกคันนะคะ ไม่มีจมน้ำกอไม้ย้อมแมวพลิกคว่ำหรือไฟไหม้แน่นอนค่ะ หากลูกค้านะคะ ซื้อรถกับทางร้านแล้วตรวจเจอนะคะ ทางร้านเราคืนเงินเต็มจำนวนให้ลูกค้านะคะสำหรับใครที่อยู่ขอนแก่นนะคะ สามารถเข้ามาดูรถจริงเข้ามาทดลองขับก่อนซื้อได้เลยนะคะ ทางร้านเรานะคะ ทดลองขับฟรีนะคะ ใครที่สนใจแนะนำให้เข้ามาที่ร้านนะคะ ช่วงนี้ยังมีโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะสำหรับโปรแบงค์10นะคะ หมดเขตภายในเดือนนี้แล้วค่ะ หมดเขตคือวันที่ 30 ธันวาคม68 นี้เท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ โปรนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ลูกค้า โปรนี้นะคะเป็นโปร 10 ลดแสนนะคะ ใช้เป็นปีสุดท้ายแล้วนะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ออกรถเดือนนี้นะคะลุ้นรับ iPhone 17 ฟรีค่ะ 1 เครื่องพร้อมของแถมพิเศษนะคะ ใครที่อยากได้สิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 17 นะคะ รีบทักเข้ามา รีบมาออกรถกับน้องแฟงนะคะ ที่สามเหลี่ยมออโต้ได้เลยนะคะ และใครนะคะที่อยากได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ และทักมาค่ะที่ @123b นะคะ หรือโทรมาหาน้องแฟง ที่เบอร์ 0613677844 ได้เลยนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะ